เลือด 19 ล้านนะครับผมบอกเลยว่าตีโคตรนานนะฮะนานสุดๆเลยแล้วก็มีเล็กอาเทนาด้วยนะผมก็ระวังไว้ด้วยนะฮะ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในซีรีส์พาทัวร์ดันกันอีกหนึ่งรอบนะครับผมวันนี้จะเป็นดัน 120 นะครับผมเป็นชื่อดันว่า Nightmare Jitterbug นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ คือดัน Nightmare Jitterbug เนี่ยมันมีของหลายอย่างนะผมเรียกง่ายๆว่าเป็นดันเอาไว้ล่าหาของนั่นเองนะครับซึ่งของที่ขายได้ราคาค่อนข้างดีนะครับผมก็จะมีอยู่เป็นพวกธนูนะครับผมดันนี้เป็นดันของนักธนูทั้งนั้นเลยเช่นอย่าง Bow of Storm อย่างเงี้ยนะครับผมมันจะสุ่มจากบอสในดันนะครับอย่างเช่นตัว top ก็จะเป็นเนี่ย ยกเลิกโทษของขนาดอาวุธก็คือตีทุกขนาดเข้า 100% นะผมคล้ายๆกับบอสเด็กเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกเจาะเกาะเพิ่ม Critical Damage อะไรพวกนี้นะฮะหรือจะเป็นแบบ Attack 4% เพิ่ม Crit Damage อะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมว่ามันสุ่ม orb นะผมคือตอน drop มันสุ่ม orb มาเลยนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ Gigantic Bow นะฮะอย่าง Gigantic Bow อย่างเงี้ยนะครับก็มีเพิ่มความแรงเจาะเกราะของ monster ประเภทนั้นประเภทนี้นะครับผมเพิ่ม damage การโจมตีระยะไกลนะฮะก็เป็น2ธนูหลักๆนะผมที่เขาเอามาขายกันนะครับที่ drop จาก Nightmare Jitterbug นะครับแล้วก็มีอีกอันครับผมเป็นพวกประดับนะฮะนี่ครับจะมี Pendant of Chaos นะครับเพิ่ม Attack 6 เปอร์นะฮะแล้วก็ป้องกัน Shadow นะครับแล้วก็จะมี Pendant of Harmony นะครับ Harmony เนี่ยก็เอาไว้ใช้ Regen HP SP อย่างละ 50% เลยนะครับซึ่งประดับนี้มันใส่ได้ตอน 130 นะฮะบอกไว้เลยว่าของทุกอย่างที่ได้จากดัน Nightmare Jitterbug เนี่ยใส่ได้ 130 ขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนูหรือว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆนะครับแล้วก็จะมีอันนี้อีกอันนึงนะผมเป็น Pendant of Maelstrom นะครับก็คือเอา Harmony กับตัว Chaos เนี่ยไปผสมรวมกันนะผมก็จะกลายเป็น Maelstrom นะครับก็เพิ่ม Attack เพิ่ม Attack อะไรพวกนี้นะครับใส่ได้ 130 นะฮะแต่ดันนี้มันลงได้ตอน 120 นะครับผมก็ไม่ต้องกลัวผมคือเราลงไปก่อนได้นะผมหาของมาขายเอานะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงดันกันดีกว่านะครับในการลงดัน Nightmare Jitterbug นะครับผมก็มีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือเลเวล 120 แล้วก็แนะนำว่าเตรียมเสื้อธาตุพิษไปหน่อยนะครับผมเพราะว่า บอสมันชอบวางพื้นพิษนะครับผมแล้วมันค่อนข้างแรงมากนะถ้าไม่มีเสื้อพิษนี่คือแทบจะบินไปเลยนะครับโดนปุ๊บปั๊บตายเลยนะครับดังนั้นก็เตรียมเสื้อใส่หนอนแดงไปหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นสายโจมตีปกติอย่างเงี้ยก็ควรมีฮิตประมาณสัก420ขึ้นไปนะครับถ้าจะตีมอนในดันนะแต่ถ้าตีบอสด้วยก็เป็น440ขึ้นไปนะครับ โอเคในการเข้าดันนะผมก็เหมือนเดิมครับผมเข้าไปที่ตัวไบฟอสนะฮะก็เข้าไปในอีเดนก่อนนะครับจากนั้นก็คุยกับแมวนะครับผมเราจะเข้าไปทางไบฟอสปกติที่เข้าดันซาร่านั่นแหละนะครับ เข้ามาปุ๊บออกขวานะครับโอเคแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะฮะคุยกับแมวตรงนี้แล้วก็คุยกับเครื่องเคลื่อนย้ายมิติตรงนี้นะครับผมเข้าไปโอเคจากนั้นนะครับผมเมื่อเข้ามาถึงไบฟอสแล้วนะฮะก็ขึ้นไปตรง warp ตรงขึ้นชั้น2นะครับก็คือเดินไปทางด้านซ้ายนิดนึงนะฮะไปจุดชุมทางทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็เดินขึ้น ตรงนี้คือทางขึ้นชั้น2นะครับปุ๊บเมื่อมาถึงชั้น2นะครับผมให้เดินออกไปทางด้านขวานะครับ เดินมาเดินมา ปุ๊บจะเจอ NPC 2ตัวนี้นะครับผมผู้หญิง2คนนี้นะผมให้คุยกับนี่คนนี้ก่อนนะครับผมคนซ้ายก่อนนะครับผมจากนั้นก็ค่อยคุยกับคนขวานะฮะแล้วก็คุยกับคนขวานะครับผมลงทะเบียนนะครับเปิดดัน จากนั้นก็เลือกข้อที่2ครับผมเข้าสู่รอยแยกนะครับอย่าลืมสร้างตี้ด้วยนะผมลืมบอกว่าต้องสร้างตี้ด้วยนะผมเมื่อเข้ามานะผมมันจะแบ่งเป็นโซนต่างๆห้องต่างๆนะครับผมก็คือให้เราตีเห็ดในห้องนะฮะและจากนั้นก็ฆ่ามอนที่มันเกิดขึ้นมาให้หมดนะครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆผมจนจะมีห้องหนึ่งที่มันเป็นห้องบอสนะครับมันจะเจอ mini boss 2ครั้งแล้วก็บอสตัวใหญ่ครั้งหนึ่งนะผมบอสตัวใหญ่สุดเลือดประมาณ19ล้านนะครับผมก็เตรียมของมาให้แน่นๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคเริ่มคุยเลยนะครับคุยกับผู้หญิงคนชุดชมพูชมพูแดงๆเนี่ยนะครับผมเขาก็จะเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นนะฮะก็รอเขาคุยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันไปนะครับระหว่างนี้เราก็เตรียมของอะไรให้พร้อมนะครับ monster ที่เป็นลูกน้องเนี่ยเลือดประมาณ 40,000 ถึง 50,000 นิดๆนะฮะเป็นธาตุดินและธาตุน้ำนะครับ แป๊บนึงนะฮะ ระวังตายด้วยนะครับผมก็ตีแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ 400-500 เนี่ยนะครับ แล้วก็ monster พวกนี้นะผมมีโอกาส drop การ์ดด้วยนะการ์ดของมันเนี่ยมันจะเป็น combo set กับ Jitterbug นะฮะที่ทำให้ตีพวก monster ที่เป็นไร้ธาตุแรงขึ้นนะครับนี่ครับคือถ้ามีเห็ดเนี่ยให้ไปตีเห็ดด้วยนะครับผม นี่กดตีเห็ดแล้วมันจะไปเรียก monster ออกมานะครับผมหน้าที่เราก็คือตีเห็ดล่าเห็ดนะฮะเคลียร์มอนให้หมดนะครับผมแล้วก็ไปยังห้องถัดไปนะครับเมื่อทำการเคลียร์ monster หมดในห้องนั้นๆแล้วนะครับผมทางของห้องถัดไปก็จะเปิดขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่หมดนะผมนี่เหลืออีกนิดนึง ตรงนี้ก็เปิดทางแล้วนะผมคือเราทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆนะผมเจอเห็ดตีเห็ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรียกมอนออกมานะครับไปมอนออกมาแล้วนะผมมันจะมีบางตัวที่เป็นตีไกลด้วยนะฮะระวังด้วยนะครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาที่ห้องที่เป็นแบบ3ตัวนะครับผมก็จะเป็นห้องของ mini boss นะฮะก็จะเปลี่ยนชุดอะไรก็ว่าไปนะครับผมเตรียมซอยบอสกันได้เลยนะครับบอสเนี่ย พวก mini boss กับบอสตัวใหญ่เนี่ยเป็นธาตุ undead ทั้งคู่นะครับผมก็ถ้ามีใบชนแก้วก็ใบชนแก้วมานะฮะก็คุยกันมานะผมเขาก็จะบอกว่าผู้บุกรุกมาแล้วนะครับเตรียมซอยได้นะครับอย่างที่บอกนะผมอย่าลืมใส่เสื้อพิษด้วยนะฮะนี่ครับผม นี่คือ Jitterbug นะครับผม แล้วเราก็เริ่มทำการซอยได้เลยนะฮะถ้าเจอเห็ดนะครับผมไปตีเห็ดด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ Jitterbug มันอ่อนลงนะครับ นี่ skill นี้ครับผมที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างแรงนะถ้าไม่ได้ใส่เสื้อพิษมานะครับ ดังนั้นก็นั่นแหละครับใส่เสื้อพิษมาด้วยครับผมเคยโดนนี่แบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลือด 20,000 กว่าหายไปเลยนะครับผมโดดออกไม่ทันนะฮะไวจัดๆพอใส่เสื้อพิษปุ๊บชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นเองนะฮะก็เรียบร้อยนะผมก็ฆ่าได้แล้วนะครับ ไปก็ไปเข้าห้องต่อไปได้นะฮะระวังด้วยนะผมพี่แกอยู่ๆก็โผล่มาให้ลุมนะฮะ เราก็มาถึงห้องบอสตัวที่2แล้วนะครับผมเป็น mini boss นะฮะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมพร้อมกับซวกไส้มันนะครับผมก็สูตรเดิมนะผมเสื้อพิษนะฮะแล้วก็อาวุธ holy นะครับ ซอยครับผม ถ้ามีเสื้อพิษแล้วชีวิตมันจะง่ายครับผมเชื่อผมนะครับผมอย่าไปลองนะเจ็บนะครับผมเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บมากครับผมการไม่มีเสื้อพิษแล้วก็มาตีสดๆเนี่ย ไหลโจ๊กนะครับผมไหลเป็นน้ำ เห็นป่ะนี่ขนาดมีแล้วเนี่ยยังโดนเป็นพันเลยนะผมถ้าไม่มีนี่คือโดนทีละหมื่นนะไส้แตกแน่นอนนะฮะ แล้วก็ถ้ามันยืนถ้า Jitterbug มันยืนในพิษอ่ะมันจะ regen เลือดด้วยนะผมดังนั้นก็ต้องลากมันออกมานะฮะ เอ้ยได้เกาะว่ะเกาะอะไรก็ไม่รู้นะผม เป็น Frozen Base Plate นะผมเป็นเกาะธาตุน้ำมีสล็อตนะฮะใส่ได้130นะครับ ไปแล้วก็เข้า loop เดิมนะครับผมก็รอบหน้าเนี่ยจะเป็นบอสตัวจริงแล้วนะครับเป็น Awake นะฮะอันก่อนๆเป็นแค่ Jitterbug เฉยๆนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นของจริงแล้วอีกประมาณ 2-3 ห้องนะครับ นี่ก็มาถึงห้องบอสแล้วนะครับผมก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันให้ดีนะครับผมบอสนี่ก็อย่างที่บอกไปเป็น Undead Level 3นะครับผมดังนั้นชนแก้วนี่เต็มๆนะฮะ หรือว่าถ้าใครไม่มีชนแก้วก็เอาธาตุไฟก็ได้นะฮะ ก็คุยกับตัวนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเตรียมซอยได้เลยนะครับ เลือด19ล้านนะครับผมบอกเลยว่าตีโคตรนานนะฮะนานสุดๆเลยแล้วก็มีเล็กอาเทนาด้วยนะผมก็ระวังไว้ด้วยนะฮะ ไอตัวตีธรรมดาของมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ประมาณ 2,900 อย่างเงี้ยก็ยังพอปั๊มทันแต่ระวังโดนพิษโดนพิษก็เอ้ยเห็ดเกิดแล้วเห็ดเกิดไปตีเห็ดก่อน เห็นปะมีท่าเนี่ยโอ้ยเห็นปะมันฮิวทีละ 3,000 นะฮะ รักษาเลือดนิดนึงนะผมพยายามเลือดเกือบๆเต็มหลอดไว้ก็ดีนะฮะมันมีใบด้วยนะครับผมถ้าเอาพานาเซียอะไรพวกนี้มาก็สักนิดนึงก็ดีนะครับ เล็กมาแล้ว ขอปั๊ม power booster หน่อยนะครับผม เลือดเยอะจริงๆอ่ะคือบอสดันหลังๆมันจะเลือดเยอะเป็นแบบ มากมายมหาศาลอ่ะนะฮะ เห็นไหมครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผมเผลอแป๊บเดียวตายนะฮะ ในที่สุดมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวอย่าโผล่อะไรท่าแปลกๆอะไรออกมานะเดี๋ยวตาย สู้เขาทาเคชิอีกจึ๊กเดียวจึ๊กเดียว ทนไว้ลูกทนไว้ทนไว้แตกแตกสิลูกแตก โอ้ขนาดเห็นหลอดบิดๆนี่ยังนานเลยเนี่ย อุ้ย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 โอ้ยล่วงนะครับผมได้ ตัว Tooth of Jitterbug มา1อันนะฮะก็เนี่ยนะครับผมจบ quest นะผมก็คือเมื่อเราฆ่าจบเนี่ย บอสนะครับผมเป็นตัวเดียวที่มีโอกาส drop Bow of Storm กับตัว Gigantic Bow นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะตั้งใจล่าจริงๆจะกดกรรมก็ได้นะครับแล้วก็ NPC นะครับผมตัวผู้หญิงแดนเซอร์เนี่ยจะสามารถแลก Jitterbug เป็นของได้นะครับผมซึ่งผมมีอยู่ไม่ถึงนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาแลกอะไรนะผมใครรู้ช่วยบอกด้วยนะผมว่าไอ้ตัว Tooth of Jitterbug เนี่ยเอาไปแลกกับตัวนี้แล้วมันจะได้ของอะไรนะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์มาสักนิดนึงนะฮะ โอเคส่วนวิธีออกนะครับผมก็เลือกคุยกับตัว bard นะครับผมแล้วก็ออกไปนะครับก็เป็นอันจบ quest นะฮะ ออกมาปุ๊บกดทำลายดันด้วยนะครับผมแล้วก็ไปรอ cooldown อีก23ชั่วโมงนะครับผมก็ดันนี้รีได้ทุกๆ23ชั่วโมงนะครับค่อนข้างบันเทิงเริงใจอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ใช้ของประมาณนึงอะในการไปโซโล่บอสนะครับเลือด19ล้านนะครับผม ตีนานมากนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ